สวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรม มาลอยกระทงกันในวันฮาโลวีน เริ่มแล้ววันนี้ ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ดอกเตอร์สมิธ ดารากร ณ อยุธยา กรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย รักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรม โดยมีนายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารสวนสัตว์เชียงใหม่ ให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้ ดอกเตอร์สมิธเปิดเผยว่า เนื่องจากวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ เป็นเทศกาลประเพณีลอยกระทง หรือยี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในปีนี้บังเอิญที่วันลอยกระทงมาตรงกับวันฮาโลวีน ดังนั้นเพื่อสร้างสีสันในกิจกรรมที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ได้จัดขึ้น จึงมีการแต่งกายให้เข้ากับเทศกาล อีกทั้งยังมีความพิเศษที่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย มีอายุครบ หกสิบหก ปี การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบถึงการจัดกิจกรรมลอยกระทง วันฮาโลวีน สวนสัตว์เชียงใหม่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
เออไม่ได้นับเลยปล่อยไปแล้ว
เคยมาครั้งหนึ่งฮะเคยมาครั้งหนึ่งมาตอนที่ปิดแต่ไม่เคยเข้ามาตอนที่เปิดเลย
ท่านท่านบอกครับ ล้างบ่อทุกทีแล้วได้ปลาเยอะเลย
โอ้พี่รู้สึกแต่เช้าหลายรายการแล้วนะ
รู้ตัดเลย
ผมมีหน้าที่ขอ ขอนี่ก็เพื่อเพื่ออควาเรียม เพื่อสวนสัตว์
มาน้องๆอยู่มาเรา
โอ้ย
ชอบมาก
เชิญครับเชิญครับผู้ช่วยเชิญ มาแล้ว สวัสดีครับ เชิญเชิญ
สวัสดีครับ ตัวเยอะนะเนี่ยใหญ่ด้วย
หนึ่งสองสาม
ปอนก็ขนมปังก่อนเนอะคนหมดคนหมดดีลงไปนะ
เรียกก็บอกเลย ขอบคุณครับ